คนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่พี่เคใน ID 8หลักในตำนานนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำคลิปเกี่ยวกับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ความลับของ Free Fire ที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับผมในกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ขอโทษทุกคนนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ไม่ว่ากันนะครับพอดีที่ทำงานหนักมาก
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลย นะครับเรามาดูกันนะครับ กิจกรรมที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้พี่ไปเติมเพชรมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะมาเล่นกิจกรรม ล่าของที่ GM ซ่อนเอาไว้นะครับ ในกิจกรรมนะครับ ในนี้จะไม่มีเลยนะครับน้องๆ เป็นของที่ GM ซ่อนไว้อ่ะน้องดูตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็กิจกรรมเข้ามาใหม่วันนี้นะครับ เป็นท่าเต้นนะครับ ผมก็ ในนี้จะไม่มีเลยนะครับ น้องดูให้ดูดีๆครับ ในนี้ไม่มีนะครับ แต่ถ้าน้องสังเกตดีๆน้องจะเห็นว่ามันซ่อนอยู่ในกิจกรรมใด ในกิจกรรมใดในกิจกรรมหนึ่งนะครับ มันจะซ่อนอยู่ในกิจกรรมนี้นะครับ น้องสังเกตดีดูดีๆว่ามีอะไรที่ GM ซ่อนไว้ที่เราไม่รู้กันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน บางคนบอกเผินๆไปก็เข้ามาก็ไม่เห็นมีอะไรครับเนี่ยเข้ามาก็ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ ของก็เฉยๆครับ ท่าใหม่ก็ดีนะ ไม่มีอะไรครับ ใช่ปะ นะครับผมก็ ของก็ประมาณนี้ครับ ที่พี่เคพูดก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้ครับ อันนี้ท่าใหม่ก็อยากได้อยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวบอกนะว่าอะไรที่เกมมาซ่อนไว้ มันอยู่ตรงนี้ครับ ในนี้ไม่มีนะครับ ในวงกลมเนี้ยสี่อันนี้แค่ในสี่เหลี่ยมนี้ไม่มีนะครับ มีแค่ท่าทางเปิดตัวนะครับ แต่เกมเอามาซ่อนเอาไว้ตรงนี้ครับน้องๆต้อง ใครไม่รู้นี่คือไม่รู้เลยนะครับนี่ครับ ของดีครับ อยากเท่ครับผม เจมซ่อนไว้ครับที่หาเจอ โอเคครับ เราจะมาล่าเคียวกันนะครับผมก็เป็นเคียวสีทองยังสวยงามนะครับ คือมันแบบว่าเจมเอามาซ่อนเอาไว้อะ ใครเห็นก็คือเห็นนะครับ ใครตาดีก็ดีไปครับ ในกิจกรรมแต่ละอย่างก็จะมีของซ่อนอยู่แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเล่นก็สังเกตดีๆนะครับผม อันนี้พี่จะไม่ได้มาเล่นเอาท่าเลยนะครับ พี่จะแค่สุ่มเอาเคียวนะครับ ครับเริ่มเลยครับ ผมก็ ถ้าดวงดีก็อาจจะได้ท่าไปด้วยก็ได้ <laughs> ครั้งที่1ไปแล้วครับ ครั้งที่2ครับ พี่จะสุ่มแค่5ครั้งนะครับ ก็เพชรพี่ได้เอามาเผื่อเยอะ แค่เอามาล่าเคียวเฉยๆครับ นะครับครั้งที่2แล้วครับ ครั้งที่3ครับ ถ้าใครเล่นจริงๆมันน่าจะเกลือนะครับ เล่นน่าจะเก็บตกให้หมดแล้วนะครับ ครั้งที่4ครับ ครั้งสุดท้ายครับ159เพชร โอเคครับน้องพี่ได้เคียวละ อย่างเท่ครับผม ในกิจกรรมนี้ก็ซ่อนไว้ของนะครับผมก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย